ครับ สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมเคพระเครื่องและเครื่องรางนะครับ ช่องที่จะทำวิดีโอเผยแพร่วัตถุมงคลที่ผมสะสมอยู่นะครับ วิดีโอนี้นะครับผมได้นำอีกหนึ่งวัตถุมงคลนะครับ ที่ผมเก็บสะสมไว้อยู่นะครับ อาจจะมาทำวิดีโอให้ทุกท่านได้รับชมนะครับ เป็นประเภทมีดด้ามไม้ฝักไม้นะครับ ยุคต้นนะครับ ของหลวงพ่อเดิมนะครับ วัดหนองโพจังหวัดนครสวรรค์นะครับ เป็นมีดด้ามไม้ฝักไม้นะครับของช่างนะครับ ยุคต้นนะครับเป็นช่างฝีมือในยุคต้นนะครับ ที่ ชาวบ้านชาวบ้านนะครับเขาเก็บบูชามาในตระกูลเขานะครับ จนมาถึงปัจจุบันนะครับ แล้วผมก็ได้ขอแบ่งปันเล่มนี้มานะครับ เป็นมีดที่ เป็นลักษณะมีดควานช้างนะครับ เพราะว่า วัดแล้วนะครับ มีความยาว สิบห้า นิ้วนะครับ เป๊ะๆนะครับ เป็นมีดขนาดใหญ่นะครับ เป็นมีดที่บูชาอยู่ใน ตระกูลนะครับที่ ศรัทธานะครับ วัตถุมงคลหลวงพ่อเดิมนะครับ อันนี้ผมก็ได้มาจาก ชาวบ้านชาวบ้านนะครับ ที่ตำบลนะครับ บางมะฟอนะครับอำเภอโกกพระนะครับ จังหวัดนครสวรรค์นะครับ เป็นของชาวบ้านชาวบ้านนะครับ แล้วมีดเล่มนี้นะครับ ก็เป็นศิลปะของช่างชาวบ้านนะครับ เป็นช่างชาวบ้านยุคต้นนะครับ แบบนี้นะครับ เก่าไปร้อยปีนะครับ เดี๋ยวผมจะมาให้ดูนะครับว่า ลักษณะนะครับ ควานช้างนะครับของ ช่างนะครับ ยุคต้นนะครับ ที่มีความเก่าเป็นร้อยปีนะครับ แล้วเป็น มีดด้ามไม้ฝักไม้นะครับ ที่สมบูรณ์นะครับ แล้วก็เป็น มีดที่สวยนะครับ มีธรรมชาติสูงนะครับ มีลักษณะเป็นยังไงนะครับ ที่ถูกเก็บมาอยู่ในตระกูลคนที่ ศรัทธานะครับ วัตถุมงคลของหลวงพ่อเดิมนะครับ มีแท้ดูง่ายเลยนะครับ เล่มนี้นะครับ แค่แค่ดูภายนอกนี่ก็รู้แล้วนะครับ ว่ามีแท้นะครับ ถ้าคนที่ ผ่านมีดมาเยอะๆเขาดูแค่นี้เขาก็รู้แล้วนะครับ ไม่ต้อง ไม่ต้องไปดูอะไรเยอะนะครับ นี่นะครับ สิบห้า นิ้วนะครับ เฉพาะใบเจ็ดนิ้วนะครับ อันนี้ผมวัดแล้วนะครับ ความยาวใบเจ็ดนิ้วนะครับ และเล่มนี้เป็นมีดที่สันหนามากนะครับ ใช้เหล็กดีนะครับในการทำนะครับ เป็นอีกหนึ่งเล่มนะครับที่ ผมตั้งใจมาทำวิดีโอให้รับชมเลยนะครับ เพราะเป็นมีดที่ ขนาดใหญ่นะครับ สิบห้า นิ้วนะครับ เป็นมีดควานช้างนะครับ เป็นมีดควานช้างนะครับ สิบห้า นิ้ว แล้วก็ เป็นมีดที่สมบูรณ์มากนะครับ อีกหนึ่งเล่มนะครับ และเป็นมีดที่สวยมากนะครับ เราพูดกันตามตรงบาง สวยกันในหนังสือหลายเล่มนะครับ แบบนี้นะครับเล่มที่ผมเอามาทำวิดีโอให้รับชมนะครับ แต่ผมก็เดี๋ยวให้ดูใบนะครับ เดี๋ยวให้ดูภายนอกก่อนนะครับ ว่าที่บอกว่าสวยก็ได้หนังสือนี่ มันสวยกว่ายังไงนะครับ สวยใครๆก็พูดได้นะครับ แต่ว่า ถ้าจะสวยจริงๆนี่มันต้องสวยหลายๆตานะครับแต่ส่วนตัวผมนี่ผมผ่านมีดมาเยอะแต่ผมบอกสวยนี่ก็ <laughs> ไม่มีใครค่อยไม่มีใครมามาเถียงผมแล้วนะครับ เพราะว่าผมผ่านมีดมาเยอะนะครับ ถ้าสวยผมก็บอกสวยนะครับ ไม่สวยหรือว่าช้ำอะไรผมก็พูดตามความเป็นจริงนะครับ พูดตามเนื้อผ้านะครับ ไม่มีมาอวยไม่มีมา อะไรอย่างนี้นะครับ สวยก็คือสวยนะครับ นี่ก็เป็น มีดนะครับ ด้ามไม้ฝักไม้นะครับ ลักษณะมีดควานช้างนะครับ สิบห้า นิ้วนะครับ เฉพาะใบเจ็ดนิ้วนะครับ ของ ช่างยุคต้นนะครับที่ อยู่นะครับกับชาวบ้านชาวบ้านนะครับ ที่อำเภอโกกพระนะครับ จังหวัดนครสวรรค์นะครับ นี่ผมก็ได้มานะครับ ก็ได้มาจากคนเก่าคนแก่นะครับ ที่ ปัจจุบันนะครับ ก็ มีวัตถุมงคลอยู่ที่บ้านของท่านนี้นะครับ อีกเยอะนะครับ แต่ว่า ท่านแบ่งมาให้ผมนะครับโดยคุยกันถูกคอนะครับ แล้วก็ได้แบ่งนะครับ วัตถุมงคลของครูบาอาจารย์มาให้ผมนะครับแล้วก็เป็นอีกหนึ่งเล่มนะครับที่ ผมตั้งใจเอามาทำวิดีโอเลยนะครับนะเล่มนี้เป็นมีดที่สวยมากนะครับ แล้วก็ สมบูรณ์มากนะครับสำหรับ มีดลักษณะนี้นะครับ แล้วเป็นมีดที่หายากนะครับ เป็นด้ามไม้ฝักไม้ที่หายากกว่าด้ามงานะครับ แบบนี้นะครับผมพูดเลยนะครับ หลายเล่มที่ผมเอามาให้ชมนี้ด้ามไม้ของผมนี่สวยกว่าด้ามงาที่ช้ำๆเยอะนะครับอันนั้นคือห่างๆกับมีดลักษณะนี้เยอะนะครับพุทธคุณ พุทธคุณถึงจะไม่ต่างกันนะครับ แต่ว่า สภาพความสวยนะครับ ถ้าคนที่เขาเล่นมีดจริงๆนะครับ เขาดูเป็นนะครับว่า มีดช้ำๆนะครับ กับมีดสวยนะครับ ต่างกันยังไงนะครับมีดช้ำมันก็คือมีดช้ำนะครับ มีดสวยมันคือมีดสวยนะครับ ถึงจะเป็นด้ามไม้นะครับ หายากนะครับ นี่ก็เป็นภายนอกนะครับของ ด้ามไม้ฝักไม้นะครับของช่างยุคต้นนะครับ เล่มนี้นะครับ ดูโลหะนะครับนี่ สวยมันต้องสวยอย่างนี้นะครับ ไม่ใช่สวยแบบ แตกๆนะครับ แบบอันนั้นมันไม่สวยนะครับแบบนั้นส่วนตัวผมเรียกเน่านะครับ หลายคนมองสวยนะครับ แต่ว่าส่วนตัวผมนี่ไม่ได้มองสวยนะครับ ส่วนตัวผมนี่มองเน่านะครับ ลักษณะมีดที่ แตกๆนะครับแตกๆช้ำๆเยอะๆนะครับแบบนั้นผมไม่ไม่ค่อยมาทำวิดีโอนะครับผมไม่ได้เล่นนะครับ เนี่ยผมเล่นมีดลักษณะนี้นะครับนี่ที่มีความเก่าอย่างนี้นะครับ นี่ความเก่าแล้วสมบูรณ์ประมาณนี้นะครับ ช้ำๆเน่าๆแตกๆแยกๆแยะๆแบบนั้นผมผมไม่เอานะครับ ผมไม่คัดขึ้นมาทำวิดีโอเลยนะครับว่าเสียเสียหน้าผมหมดนะครับ เสียหน้ามีดผมหมดนะครับ แล้วก็ เสียหน้าช่องวิดีโอผมด้วยนะครับ แบบนั้นมัน ไม่ไม่เหมาะกับการที่จะไปศึกษานะครับ ศึกษามันต้องศึกษาจากมีดสมบูรณ์สมบูรณ์อย่างนี้นะครับ มีธรรมชาติอย่างนี้นะครับ ไม่ใช่ มีแตกๆอะไรอย่างนั้นนะครับ เราจะไปศึกษาอะไรนะครับ ศึกษาไม้แตกแล้วครับ อย่างนั้น ศึกษางางาแตกแล้วครับแบบนั้น มาศึกษานี่มาศึกษาแบบนี้ดีกว่ามีดที่สมบูรณ์นะครับ นี่นะครับ มาดูภายในนะครับ เนี่ยสวยเป็นยังไงนะครับเนี่ยสวยก็ในหนังสือเป็นยังไงนะครับ เนี่ยเป็นอย่างนี้นะครับ เป็นลายเสมาใบโพนะครับของช่างยุคต้นนะครับเนี่ยดูการตอกลายนะครับ แล้วก็เป็นช่างฝีมือนะครับที่ ทางท่านนี้นะครับได้ สั่งนะครับสั่งตอกนะครับตอกลวดลายนะครับเป็นช่างฝีมือนะครับอันนี้ก็ เป็นช่างฝีมือในยุคยุคต้นนะครับเป็นช่างชาวบ้านนะครับ ที่มีฝีมือมากนะครับในการตอกลายนะครับ เพราะว่าช่างหลวงพ่อเดิมแต่ละคนนี้ไม่ใช่ไม่ใช่กะโหลกกะลานะครับในการทำนะครับไม่ใช่ใครจะทำก็ได้นะครับต้องเป็นช่างที่มีฝีมือจริงๆนะครับ และช่างและช่างท่านนี้ก็เป็นอีกหนึ่งช่างนะครับที่มีฝีมือนะครับในการตอกลายนะครับดูนะครับความสวยนะครับ เป็นลายเสมาใบโพนะครับของช่างชาวบ้านนะครับในยุคต้นนะครับอันนี้เราไม่รู้ชื่อนะครับว่าเป็นช่างท่านไหนนะครับ แต่ลักษณะนี้ไม่ใช่ของช่างฉิมช่างสอนช่างแม้นช่างไข่นะครับไม่ไม่ใช่แน่นอนนะครับแบบนี้นะครับ เป็นช่างชาวบ้านยุคต้นนะครับเนี่ยเราสวยก็ได้หนังสือไหมครับแบบนี้นะครับ แบบนี้พอจะสู้ช้ำๆได้ไหมครับแบบนี้ ถ้าเป็นผมนี่ ถ้าราคาเท่ากันนะครับถึงจะเป็นด้ามงาฝักงาหรือว่าด้ามงาฝักไม้นะครับถ้าเป็นราคาเท่ากันนะครับผมเลือกเช่าไม้นะครับถ้าเป็น ไม้ในลักษณะนี้นะครับกับงาช้ำๆนะครับแบบนั้นผมไม่ได้เล่นนะครับ ผมไม่ไม่ไม่เก็บนะครับไม่เคยเช่าไม่เคยขอบูชามาเลยนะครับแบบนั้นนะครับ ไม่นิยมนะครับไม่ใช่สไตล์นะครับไม่ชอบมีดช้ำๆนะครับ พอเดี๋ยวมาทำวิดีโอคนนี่ เข้าใจยากนะครับแบบนั้นไม่ได้เรียกว่ามีดเข้าใจง่ายนะครับ นี่มีดูง่ายต้องเป็นอย่างนี้นะครับนี่ดูง่ายมันต้องดูง่ายทุกตานะครับเพราะว่าคนจะเก๊จะไปปลอมมันจะไปปลอมลักษณะมีดอย่างนั้นนะครับ มีที่มีความช้ำความเก่านะครับคนก็เอาไปอบเอาไป เอาไปแต่งเอาไปอะไรนะครับเนี่ยแต่แบบนี้มันเดิมๆนะครับเนี่ย เนี่ยแล้วก็ได้มาจากชาวบ้านชาวบ้านที่ทางต้นตระกูลเขาก็ทันหลวงพ่อเดิมนะครับถึงตัว ทางตัวเจ้าของวัตถุมงคลปัจจุบันนี้ถึงจะไม่ทันนะครับแต่ประวัติความเป็นมาก็ชัดเจนนะครับมีดก็ชัดเจนอยู่แล้วนะครับประวัติความเป็นมายิ่งดีใหญ่นะครับ ตัวมีดนี่มันแท้มันแท้อยู่แล้วนะครับ แล้วยิ่งประวัติมีประวัติความเป็นมาด้วยนี่มันก็ดีเข้าไปใหญ่นะครับ มีดแท้นะครับนี่ ถึงจะไม่มีประวัตินะครับมีดแท้ผมก็เช่านะครับเนี่ยมีดมันสวยนะครับมีดแท้นะครับ ไม่จำเป็นต้องไป เช่าแพงอะไรนะครับเนี่ยที่เป็นพวกด้ามงาฝักงาด้ามงาฝักไม้นะครับเนี่ยเน้นใช้พุทธคุณอย่างนี้นะครับ เนี่ยนะครับก็เป็นช่างยุคต้นนะครับหลวงพ่อเดิมหลวงพ่อเดิมปลูกเสกเหมือนกันนะครับเนี่ย เก่านะครับแล้วดูสันนะครับสันหนานะครับ หนานี่หนามากนะครับเนี่ยประมาณมิลหนึ่งนะครับ มิลหนึ่งสองมิลนะครับเนี่ยความหนานะครับแล้วดูข้างนะครับของมีดที่ มีความเก่านะครับ เนี่ยแบบนี้เนี่ยถ้าลักษณะนี้นะครับเนี่ยอายุมีดนี่ไม่ต่ำกว่าเก้าสิบปีนะครับเนี่ยแบบนี้ร้อยปีขึ้นนะครับ เพราะว่าเป็นช่างยุคต้นนะครับแล้วช่างยุคต้นนี่เรา ไม่รู้จักชื่อนะครับ ช่างชิมช่างสอนนี่ ช่างชิมช่างสอนนี่ที่เป็นยุคต้นๆจริงๆนี่ก็หลักร้อยปีขึ้นนะครับก็มีนะครับ และช่างอันนี้เรายิ่งไม่รู้จักนะครับอันนี้ก็จะเป็นช่างที่ อยู่ในยุคนะครับของหลวงพ่อเดิมที่เป็นยุคต้นจริงๆนะครับอย่างนี้มันก็ต้องร้อยปีขึ้นอยู่แล้วนะครับเนี่ยลักษณะมีดอย่างนี้นะครับ และเป็นช่างชาวบ้านด้วยนะครับเป็นมีดที่สวยนะครับแบบนี้นะครับนี่ผมนิยมเล่นอย่างนี้นะครับ นี่ถ้าจะคุยกับผมผมคุยอย่างนี้นะครับนี่คุยลักษณะมีดอย่างนี้นะครับถ้ามาคุยกับผมเอามีดแตกๆอะไรมาคุยกับผมผมไม่ค่อยคุยนะครับ ผมไม่ค่อยชอบนะครับ แท้ก็จริงนะครับแต่ว่า ผมไม่นิยมมีดช้ำนะครับ มีดช้ำแล้วบอกสวยแบบนั้นไม่ใช่นะครับนี่สวยต้องสวยอย่างนี้นะครับ สวยคือสวยสมบูรณ์นะครับ ช้ำกับช้ำนี่มันมีเส้นบางๆกั้นกันอยู่นะครับช้ำกับช้ำเนี่ย เนี่ยอันนี้คือช้ำนะครับ ช้ำก็คือแตกๆนะครับแตกๆแยกๆนะครับ อันนี้ก็เป็นของเดิมๆทุกอย่างนะครับนี่ก็เป็นคร่าวๆนะครับสำหรับ มีดหลวงพ่อเดิมนะครับด้ามไม้ฝักไม้นะครับเป็นช่างชาวบ้านยุคต้นนะครับที่ได้มาจาก ชาวบ้านชาวบ้านนะครับที่ตำบลบางมะฟอครับอำเภอโกกพระจังหวัดนครสวรรค์นะครับ เป็นลักษณะมีดควานช้างนะครับด้ามไม้ฝักไม้สิบห้านิ้วนะครับเฉพาะใบเจ็ดนิ้วลายเสมาใบโพธิ์นะครับยุคต้นช่างชาวบ้านนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นมีดอีกหนึ่งเล่มที่สวยคลาสสิกนะครับดูง่ายประวัติความเป็นมาชัดเจนนะครับทางรุ่น ต้นตระกูลเขานี่ก็รับจากมือหลวงพ่อเดิมนะครับแต่ว่าวัตถุมงคลนี่อยู่กับลูกหลานปัจจุบันนี่ก็ ไม่ทันนะครับไม่ทันหลวงพ่อเดิมนะครับแต่วัดแต่ประวัติความเป็นมามีดนี่ชัดเจนอยู่แล้วนะครับ มีดนี่แท้อยู่แล้วนะครับประวัติความเป็นมาดีด้วยนะครับเล่มนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นคร่าวๆนะครับสำหรับวัตถุมงคลของหลวงพ่อเดิมเล่มนี้นะครับด้ามไม้ฝักไม้ยุคต้นช่างชาวบ้านนะครับหากใครเห็นว่าวิดีโอนี้มีประโยชน์นะครับก็ ช่วยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ หากใครมีข้อสงสัยนะครับเกี่ยวกับ วัตถุมงคลของหลวงพ่อเดิมนะครับยุคต้นนะครับยุคกลางยุคปลายนะครับผมยินดีตอบปัญหานะครับที่ไม่ใช่ตอบเกแท้นะครับ ก็ส่งมาสอบถามผมได้นะครับทาง ไอ ดี ไลน์ นะครับศูนย์ เก้า แปด เก้า สาม หนึ่ง ห้า ศูนย์ ห้า ศูนย์นะครับหรือว่า ติดต่อผมมาโดยตรงนะครับศูนย์ เก้า แปด เก้า สาม หนึ่ง ห้า ศูนย์ ห้า ศูนย์นะครับวิดีโอนี้นะครับก็ คร่าวๆนะครับสิบนาทีนะครับผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ครับสวัสดีครับ